ก็ ชื่อรางวัลคือได้ ฟังแล้วหนึ่ง diamond something นะครับที่แบบว่า เจอจรัสอะไรสักอย่างนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ได้ก็คือพี่เบิร์ดว่า ตัวพี่เบิร์ดเองคนเดียวคงเดินไม่ถึงมาวันนี้แน่นอนนะครับก็คือแฟนเพลงทีมงานแล้วก็ทุกคนช่วยกันเจียระไนจนกระทั่งมีวันนี้ได้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับดีใจครับดีใจได้เจอน้องเยอะแยะแล้วก็ เป็นงานที่เราได้มาเจอครอบครัวเราด้วยพี่เบิร์ดว่านะครับ
ครั้งที่ออกมาก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆทุกครั้ง
ครับ
เสียงกรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับชื่นใจชื่นใจครับก็เหมือนได้รับรางวัลดาวรุ่งหน้าใหม่ไงไม่รู้ <laughs> ครับ
ค่ะพี่เบิร์ดคะเห็นว่าจะมีละครกับพี่กบสุวนันท์อันนี้เป็นเรื่องจริงไหมคะหรือว่ายังไง
ยังไม่ทราบเรื่องเลยครับยังไม่ทราบเรื่องเลย
ค่ะ
มีใครติดต่อไปไหมคะ
คุณแดงจองตัวไว้แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
คุณแดงก็ยังไม่ติดต่อยังไม่ได้คุยกับคุณแดงด้วยครับจริงๆถอดแว่นพูดเลยครับ
ก็คือว่ายังไม่เคยได้ยินเรื่อง
ค่ะ
ว่า
ยังไม่เคยได้ยินเรื่องนี้
หลายคนคงกำลังลุ้นว่าเมื่อไหร่พี่เบิร์ดจะมีละครให้ได้ชม
ใช่ครับเมื่อกี้ก็คุยกับแบรี่คุยกับณเดชน์ว่าเฮ้ยยังไงดี
ค่ะ
ก็คือมีนะครับมีแน่นอนแต่ว่ายังอย่างที่พี่เบิร์ดว่า มีครอบครัวเยอะหลายคน
คือภายในปีนี้จะมีละคร
ใช่
ค่ะ
ติงว่านะครับ hopefully
เอ
แล้วกับกบนี่ได้ทราบข่าวไหมคะเห็นข่าวไหมครับพี่ว่าที่ว่าคู่กับกบ
อ กับพี่กบ
นั่นน่ะสิพี่ยังแต่ก็ไม่เป็นไรครับถ้ามีก็ เล่นได้หมดครับกับน้องๆ
อยากร่วมงาน
อยาก
ทุกคน
กับพี่กบไหมคะพี่
ร่วมงานกับพี่กบไหมคะ
พี่เบิร์ดเคยร่วมงานกับน้องมาแล้วในคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ยินดีที่จะร่วมงานกับทุกๆคนไม่ว่าใครเลยสบายมาก
อันนี้เจาะจงเลยว่าค่ายของคุณแดงด้วยอะไรอย่างนี้
ไม่รู้เรื่องเลยคุณแดงยังไม่เจอคุณแดงเลยครับยังไม่ได้คุยคุณแดงเลย
ครับ
ครับจริงๆจริงๆจริงๆไม่โกหก
แต่แน่นอนว่าปีนี้มีละครให้ได้
hopefully
อ๋อ
hopefully
ค่ะ
hopefully ครับ
พี่เบิร์ดค่ะขนาดวันนี้มารับรางวัลนะคะที่พี่ชายเพิ่ง พี่ชายพี่เบิร์ดเพิ่งเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับก็
ก็ยังมารับ
สังเกตตาว่ายังงื้อยังงื้ออยู่ยังอาจจะพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่า พี่ชายเพิ่งหลับไปเมื่อวานนี้นะครับ หลับไปแป๊บๆเป็นหัวใจนะครับแล้วก็ ครับเป็นหลายอย่างก็อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้ดีๆนะครับคือตอนนี้ โหวตยังไงก็ไม่ได้แล้วคือไปบอกคุณแม่ไงครับบอกแม่ช่วยโหวตให้พี่วัดอยู่หน่อย <laughs> อย่าให้พี่วัดไปช่วยโหวตให้อยู่แต่ว่าคะแนนเสียงตอนนี้ของพี่วัดเขาคะแนนเขาไม่ค่อยดีเขาก็หลับไป
เข้มแข็งขนาดวันนี้ยังมางานได้
<laughs> ครับ ต้องทำให้ได้ก็นั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็พยายามคิดว่า ต้องเข้าใจแล้วก็ ประมาณนี้นะ เป็นพี่ติดกัน ขอบคุณทุกคนนะครับที่ รู้แล้วก็ส่งพวงหรีดไปขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
รู้เรื่องไหม
รู้เรื่องค่ะพี่เบิร์ดขอมา
ขอบคุณนะคะ
จ๋า
นี่เป็นว่าปีนี้มันเป็นรางวัลที่เท่าไหร่สำหรับพี่เบิร์ด
กี่รางวัลละ
เชื่อไหมพี่เบิร์ดไม่เคยนับเลยอะครับก็เข้าไปในห้องรางวัลแล้วก็จะชื่นใจทุกครั้ง เวลาเรารู้สึก ไม่ดีเราก็จะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกอะไรแล้วก็จะเข้าไปในห้องรางวัลก็จะทำให้เราเนี่ย มีพลังขึ้นมาเห็นรางวัลเหมือนเห็นตาของ คนไทยแฟนแฟนเอาใจช่วยเราตลอด รางวัลนี้ก็จะเป็นอีกรางวัลหนึ่งที่จะทำให้พี่เบิร์ด แกร่งแข็งอย่างเพชรให้ได้
วันนี้ก็มีเพชรที่มีว้าว
ใช่ครับนี่พยายามสุดฤทธิ์เลย <laughs> เพราะวันนี้คุณพี่ชายเพิ่งหลับไปนะครับก็เลยต้องพยายาม พูดรู้เรื่องไหม
พี่เบิร์ดตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะจ๊ะ
สภาพจิตใจตอนนี้เป็นยังไง
โอเคครับพี่เบิร์ดก็เข้าใจ แล้วก็พี่เขาหลับแล้วก็ดูแลให้ดีที่สุด ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบิร์ดครับขอด้านนี้นะครับ
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ดครับ